สวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับ วันนี้ก็มีคันเบ็ดตีเหยื่อปลอมเข้ามาอีกแล้วนะครับ ซึ่งผมเชื่อว่าพี่ๆหลายๆคนสายตีเหยื่อปลอมน่าจะทราบกันดีนะครับว่านะครับปีนี้ปี 2020 นะครับคัน Zodias นะครับ Shimano Zodias ก็ได้ปรับโฉมใหม่นะครับถึงรุ่นใหม่แล้วนะครับ ตัวนี้เป็นคัน Shimano Zodias ปี 2020 นะครับรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับเทคโนโลยีนะครับปรับโฉมใหม่กับคันเบ็ดตีเหยื่อปลอมของนะครับ Zodias นะครับวันนี้นะครับมีด้วยกันทั้งหมด 6 รุ่นนะครับ spinning 3 รุ่นนะครับ bait casting 3 รุ่นนะครับเดี๋ยวผมจะค่อยๆไล่นะครับให้ดูในแต่ละรุ่นนะครับว่านะครับมี weight เท่าไหร่กันบ้าง แล้วก็ขนาดความยาวนะครับแตกต่างกันไปนะครับในแต่ละ weight ของคันเบ็ด Shimano Zodias นะครับปี 2020 รุ่นใหม่ตัวนี้นะครับเริ่มตั้งแต่ spinning นะครับ spinning เนี่ยนะครับเดี๋ยวนะครับเริ่มแต่ spinning เลยนะครับ spinning เนี่ยมีด้วยกันทั้งหมดนะครับ3รุ่นนะครับ3ความยาวแล้วก็3 2 weight นะครับจะเป็น6ฟุต4 UL นะครับ weight 2-5 นะครับ6ฟุต4 UL weight 2-5 เป็นคันนะครับต่อโคนทั้งหมดนะครับตัวนี้นะครับรุ่นที่2นะครับรุ่นที่2นะครับเป็น6ฟุต4นะครับ L นะครับ weight 3-6นะครับ weight 3-6 6ฟุต4 L นะครับ weight 3-6นะครับอีกรุ่นหนึ่งนะครับจะเป็น6ฟุต8 L นะครับ weight 3-6 เหมือนกันนะครับ3-6เนี่ยก็จะมีให้เลือกความยาวเนี่ยนะครับ2รุ่นนะครับ2ขนาดนะครับ6ฟุต4กับ6ฟุต8ต่อโคนนะครับ spinning นะครับแล้วก็เป็น6ฟุต4 UL นะครับปลายนะครับจะเป็นปลายเต็มนะครับรุ่นนี้จะไม่ใช่ปลาย solid นะครับทั้ง6รุ่นนะครับจะเป็นปลายกาไฟนะครับจะไม่ใช่ปลาย solid นะครับทำให้มี power lift เซนเนี่ยสะดุ้งเลยนะครับเดี๋ยวผมจะแกะให้ดูนะครับเดี๋ยวผมจะแกะให้ดูนะครับ Zodias เนี่ยปรับโฉมใหม่ยังไงเริ่มตั้งแต่เป็นตัว6ฟุต4 UL เลยละกันนะครับ6ฟุต4 UL นี่นะครับคันนะครับแกะออกมานะครับนี่สวยๆเลยนะครับ High Power X นะครับตัวนี้นะครับเป็นเทคโนโลยีขั้นสูงเลยนะครับสำหรับคัน Shimano นะครับ Zodias ปี 2020 High Power X นะครับแล้วก็เป็น monocoque ด้วยนะครับนี่นะครับเป็น monocoque นะครับวัสดุเป็น CI4 ด้วยน้ำหนักเบามากๆนะครับสำหรับคันรุ่นนี้นะครับนี่เป็นคันต่อโคนนะครับเป็นคันต่อโคนน้ำหนักเนี่ยเบามากๆเลยนะครับตัวนี้เป็น UL นะครับ weight เนี่ยก็ค่อนข้างจะตึงๆหน่อยนะครับ weight 2-5 นะครับยกก็ดีนะครับตีปลายางนะครับตี งานช่อนกระสูบกระพงนะครับตัวนี้นะครับไกด์สวยๆเลยนะครับไกด์สวยๆเลย นะครับตัวนี้ นะครับสวยๆเลยนะครับนี่ คันโซเดียสรุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะครับ นี่นะครับให้เห็นงานสวยๆนะครับ นี่2-5 6 ฟุต 4นะครับ มี serial number บอกด้วยนะครับคันเนี่ยจะมี serial number บอกด้วย ตัวนี้เป็น spinning นะครับ6ฟุต 4เดี๋ยวเราค่อยๆไล่กันดูนะครับราคาเนี่ย 4,000 ปลายๆนะครับบางรุ่นก็ 5,000 ต้นๆนะครับตัวนี้กับคัน Shimano Zodias ปี 2020 นะครับพี่ๆที่ชื่นชอบนะครับกับงานตีเหยื่อปลอมนะครับเลือกใช้นะครับเลือกซื้อหานะครับตามความชอบนะครับของหน้างานได้เลยนะครับมีตั้งแต่ weight อ่อนนะครับจนถึง weight แข็งเลยนะครับ นี่นะครับตัวนี้เป็น6ฟุต 4L นะครับ6ฟุต 4L weight 3-6นะครับนี่นะครับ weight 3-6 weight เหยื่อที่ให้มานะครับ balance ของคันเบ็ดก็คือ3-10 กรัมนะครับตัวนี้3-10 กรัมนะครับ ครับเด้งๆนะครับคันเนี่ยนะครับเด้งๆเลยนะครับ เด้งๆเลยนะครับ ตอบโจทย์การใช้งานนะครับจะตีปลายยางหนอนยางนะครับ ตีปลั๊กนะครับคอปลั๊กก็ได้นะครับ6ฟุต 4ตัวนี้เป็น6ฟุต 8 weight 3-6นะครับก็เอามาให้พี่ๆเลือกนะครับสายจะตีไกลนะครับก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับตัวนี้ถ้าต้องการคันเบ็ดที่นะครับยาวนะครับสำหรับงานตีไกลนะครับ6ฟุต 8 3-6นะครับ6ฟุต 8นะครับ3-6นะครับ weight เหยื่อที่ให้มาก็3-10 กรัมนะครับเนี่ยน้ำหนักเบานะครับ น้ำหนักเบานะครับ กราไฟนะครับ High Power X นะครับคัน X Cross นะครับทั้งคันเลยนะครับคัน X Cross ทั้งคัน นะครับ เด้งๆนะครับคันเนี่ยเด้งๆนะครับ น้ำหนักเบา spinning ก็จะมีด้วยกัน3รุ่นนะครับส่วน Bait Casting เนี่ยนะครับ Bait Casting นะครับจะเริ่มที่6ฟุต 4 L BFS นะครับ Bait Finesse นะครับ weight 62นะครับตัวนี้เป็น 62 weight เหยื่อที่ให้มาเนี่ย4ถึง12 กรัมตัวนี้ก็สวยๆเลยครับ เป็นงานกระพงงานกระสูบนะครับงานช่อน สวยๆน้ำหนักเบานะครับ ใส่กับรอก Bait Finesse นะครับได้สบายๆในราคาไม่แพงนะครับกับคัน Bait Finesse เนี่ยนะครับ ใส่คูราโด MGL นะครับใส่ทาทูล่าก็ได้นะครับตัวนี้สวยๆเลยนะครับนี่ ไกด์เนี่ยนะครับ เล็กมากๆสวยๆเลยนะครับ6ฟุต 4L นะครับ Bait Finesse เข้ามาแล้วนะครับ สายกระสูบกระพงนะครับ ช่อนเดินหนอนนะครับ เด้งๆเลยครับ ปลายเด้งๆนะครับ น้ำหนักคันเบา อีกรุ่นหนึ่งนะครับจะเป็นรุ่น6ฟุต 10 M นะครับ เวท 86 เวทเหยื่อที่ให้มา7ถึง21 กรัมนะครับตัวนี้ อันนี้ก็สวยๆเลยเป็นงานช่อนตรงรุ่นกับชะโดไซส์ต้นนะครับชะโดก็ไซส์โล2โลนะครับ สวยๆ6ฟุต 10 อยู่บนเรือตีไกลนะครับตีอ่างก็ได้นะครับจะไปตกปลาอ่างปลาเขื่อนนะครับก็ได้นะครับตัวนี้ ต่อโคนทั้งหมดนะครับ6รุ่นเนี่ยนะครับเป็นคันต่อโคนทั้งหมดเทคโนโลยีนะครับ X Cross นะครับ High Power X นะครับ คันเนี่ย monocoque ด้านท้ายนะครับสวยๆนะครับต่อโคน ทำให้เซนเนี่ยส่งถึงแน่นอนนะครับไม่ต้องกลัวนะครับคันเนี่ยนะครับตั้งแต่นะครับโซนปลายนะครับส่งเซนนะครับสัมผัสนะครับมาถึงตัวรอกนะครับด้ามจับแน่นอนนะครับ น้ำหนักของคัน6ฟุต 10นะครับ6ฟุต 10นะครับ6ฟุต 10ตัวนี้นะครับเวท7ถึง21 กรัมนะครับ นี่และสุดท้ายนะครับ สุดท้ายจะเป็นงานหนักตรงรุ่นเลยพี่ๆถามหากันเข้ามาเยอะอยากได้คันตีชะโดนะครับ คันดีๆตัวนี้มาแล้วครับ ตัวนี้จะเป็นเวทนะครับ เวท MH 10 20นะครับ6ฟุต 10นะครับตัวนี้เวทเหยื่อที่ให้มา10ถึง30 กรัมนะครับตัวนี้ยกกระดี่นี่20 กรัมสบายๆขันแข็งตึงๆเลยนะครับตัวนี้เล่นงานหนัก ตี buzzbait spinnerbait นะครับปลายางน้ำเช้างานชะโดนะครับสายงัดตอบโจทย์การใช้งานนะครับแบงค์เนี่ยนะครับสวยๆเลย6ฟุต 10 6ฟุต 10นะครับ medium heavy งานชะโดงานกระพงน้ำเช้างานช่อนใหญ่ๆนะครับ ตัวนี้เอาไปตีงาน นะครับ ปลาวังก็ได้นะครับเนี่ย6ฟุต 10นะครับใส่กับรอกสวยๆเลยนะครับตัวนี้ ใส่กับ แอนทาเลสก็ได้นะครับซิลเลียนก็ได้นะครับ คูราโดนะครับตัวนี้เป็นคูราโด DC ก็ได้นะครับหรือว่าจะเป็นตัว SLXDC ตัวนี้ก็ใช้ได้นะครับสวยๆเลยนะครับ นี่นะครับก็มีเข้ามาให้พี่ๆได้เลือกทั้ง bait และ spin ทั้งหมด6รุ่นนะครับ6ขนาดเลือกใช้ตามความชอบของงานได้เลยราคาย่อมเยาตอนนี้ค่อนข้างที่จะ ตอบโจทย์การใช้งานแล้วก็เป็นราคาที่จับต้องได้นะครับสำหรับคันเบ็ด Shimano Zodias ปี 2020 นะครับทั้ง bait และ spin พี่ๆชื่นชอบก็สั่งซื้อกันเข้ามาได้นะครับทางร้านมีบริการจัดส่งให้เซ็นสะดุ้งแน่นอนน้ำหนักคันเบางานออกแบบสวยงามนะครับกับ Shimano Zodias ปี 2020 นะครับพี่ๆครับ ก็สั่งซื้อกันเข้ามาได้ทางร้านมีบริการจัดส่งให้นะครับ พี่ๆที่สนใจสินค้าเพิ่มเติมก็เข้าไปชมในเว็บไซต์ได้นะครับพิมพ์ตี๋น้อยตกปลาใน Google นะครับแล้วก็ เข้าไปชมสินค้าในเว็บไซต์นะครับแล้วก็ มี Facebook ให้ด้วยนะครับ Line แอดนะครับพี่ๆก็ทักทายเข้ามาสอบถามนะครับรายการสินค้าที่พี่ๆสนใจในเว็บไซต์ได้นะครับทางร้านก็จะรีบดำเนินการนะครับตอบให้แล้วก็จะแจ้งยอดนะครับแล้วก็แพ็คจะส่งให้ทันใช้งานอย่างรวดเร็วนะครับก็ฝากพี่ๆไว้นะครับก็เข้าไปชมในเว็บไซต์ได้นะครับมีสเปคมีราคาบอกนะครับพี่ๆครับขอบคุณพี่ๆทุกคนที่ติดตามมาครับสวัสดีครับ